เหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่งสองสาม
เหลือสาม
แสดงว่ามันอาจจะมีหมาป่าตายไปแล้ว
พี่เอิร์ก
พี่ฝนเป็นค่ะหนูเป็นเซีย
ไม่เป็น ไม่จริง ถ้ามึงแน่ใจมึงพูดออกมา
หนูเป็นเซียจริง
เพราะกูพร้อมโหวตใครในสองคนนี้ก็ได้ convince ให้กูเลือกใครก็ได้พูด
รอบนี้ถ้าโหวตถูกชาวบ้านชนะเลย
เออเป็นเจนหรือเปล่าลูก
โอเค
เออเป็นอะไร
กลัว กลัว
เออเป็นอะไร
กลัวตาย
ทุกคนทุกคนช่วยอะไรก็ได้
พี่ฝนมองหน้าผมดิ
กูไม่ได้ฟังกูนะแค่มึงใครก็ได้ทำอะไรให้กูรู้ว่าโหวตเยี่ยนี่จะได้โหวตเลยเราชนะเลย
อ่ะผมไม่ใช่อ่ะผมก็โหวตเนี่ยอ่ะ
อ่ะสรุปว่าทุกคนจะโหวตใครคะ
อ่ะ
แล้วแต่
เออแล้วหนูเป็นหมาป่าจริงๆใช่ไหม
หนูไม่ได้เป็น
เฮ้ยเสียงสูงครั้งแรกเลย
หนูเป็นเซีย
แล้วกูเครียดไปหมดแล้วเนี่ย
เออเขาโหวตหนูไปเลย
อ่ะให้โหวตพี่ไปก่อน
หรือมึง
ก็ผมไม่ใช่ไงผมไม่ใช่อ่ะ
มึงตอแหลปะเนี่ย
หรือเป็นพี่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเพราะว่ามันเหลือพี่สองคนเนี่ยถ้าพี่บอกเป็นผมอ่ะผมว่านี่พี่ฝน
อันนี้พูดเลยนะคะเลือกดีๆนะคะรอบนี้
แสดงว่ามีคนเป็นหมาป่ากับเป็นยาจกอยู่ ไม่ว่าผมจะเลือกเขาคนใดคนหนึ่งก็จะมีคนชนะ
อ่ะกูเลือกเลยมา
จะโหวตใครคะสามสองหนึ่งชี้ค่ะ
อ่ะไป
อ่ะพี่เอิร์ก defend หน่อยค่ะ
หนูเป็นยาจก
อ๋อก็เลยไม่ไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องดิ้นรนอะไรเพราะว่ากูถูกเลือกไม่ถูกเลือก้
ได
ถ้าหมาป่าโดนฆ่าคือกูชนะอยู่ดี
อ่ะหลังจากที่พี่เอิร์ก defend แล้วยังจะโหวตพี่เอิร์กอยู่ไหมคะ
พี่ฝนเชื่อหนู
อ่ะพี่ฝนแล้วกันพี่ พี่เป็นกลางใช่ไหมอ่ะ
กูไม่
อ่ะ
โหวตครั้งสุดท้ายค่ะจะชี้ใครเลือกเลย
ผมว่าคนนี้ผมว่าคนนี้ไม่เอาชี้คนนี้
มึงเชื่อกู
อ่ะเชื่อผมเชื่อ
มึง มึงเชื่อไอเอิร์ธ
เอาเอา
ร้านเปิด
ชี้หนูแล้วไม่ให้หนูชี้ตัวเองเป็นไรอะ จะให้หนูไปชี้ใคร จะบังคับทุกอย่างเลยตัวเองชี้หนูแต่หนูห้ามชี้เอ้ยเป็นไร
อ่ะทุกคนโหวตพี่ฝนยืนยันนะคะ
ค่ะ
พี่ฝนฝากอะไรหน่อยครั้งสุดท้าย
ฟังนะมีแต่หมู่บ้านคนโง่
สรุปว่าเกมนี้ ยาจกชนะไปค่ะ
อีฝนยาจกเหรอ
ก็ใช่สิก็ใช่สิ
จบแล้วไง อ๋อ
ได้ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะคะแล้วถ้าจะไปดูคลิปอื่นชี้ทางไหน ทางนี้ สรุปอูโน่ทำอะไรนะ
ก็ดูยีราฟทำไม
ไหนท่ายังไงท่ายังไงท่าท่า ขอท่าหน่อย